โอ้ยโล่งตัวสักทีพร้อมแล้วนะคะกับการไปร่วมงานแถลงข่าวของช่องวันดีกับซีรีส์ละครเรื่องใหม่ล่าสุด ห้า เรื่อง Let's go อ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำพราวก่อนนะคะไปะ go go
อยู่กับไอ้เจด้วย มาจากอากาชา เป็นอากาชา
ตั้งแต่เดินอย่างนี้จริงๆนะ
จริงเหรอ
ใช่หนู
ก็จะถึงที่
ดีใจไว้ว่าตอนขึ้นบัลลังก์เนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าเดินปกติ
อ๋อเหรอเออความอลังการ นึกว่าโอกุตูแฟชั่นวีค
ไม่
โอเคครับ
ดีมากดีมาก ถูกต้อง
ขอยาวที่สุด
อยากได้มุมเป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดว่าจะลมนะคะเนี่ยนี่ขนาดว่าจะลมนะคะเนี่ย
ถวายความเคารพพ่ออยู่หัว เราจะลงไปที่งานโอ้ยลงไปที่งานแล้วค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยววิก้าเร็วๆลูก น้องไม้ผู้ชายรอ โลกนี้มันยุติธรรมอย่างนี้ตลอดแล้วค่ะเอ็งไม่มาข้าจะเข้าเฝ้าก่อนแล้วนะ ข้าข้าชิงถวายตัวก่อนแล้วนะข้าถวายงานก่อนแล้วนะเจ้าต้องรอคิวต่อไป แม่อยู่หัว เชื่อมั่นในตัวเองจงเชื่อมั่นในตัวเอง และแคนดูหนูทำได้
แม่หยัวครับ
อโยธยายศยิ่งฟ้า สองมือข้าถือดาบ ปราบอริราชรอดราช ใครอย่าหานอย่าท้า จับฆ่ามันตายสิ้น แผ่นดินดังทองคำ ควรค่า พ่ออยู่หัวเจ้าล่า หนึ่งเดียว
ข้าไม่ฟังคำใคร เพียงเชื่อในตัวข้า แม่หยัวแห่งอโยธยา ยิ่งใหญ่ ดีชั่วขอข้า ได้เลือกเอง
ที่มีบุญญาธิการสูงส่ง จึงเป็นหน้าที่ของเจ้า ที่จะชิงเอาบัลลังก์อโยธยากลับคืนมา
ฆ่าคนไม่ได้ง่ายอย่างที่เจ้าคิด
ไม่ช้าเรา เจ้าจะต้องถวายตัวเป็นสนมของพระชัยราชา
แต่ถ้าข้าจะเป็นของใคร ข้าก็ยังไม่กล้า
เราสองคนรู้ว่าขึ้น จะทำอย่างไร จะทำตามใจตัวเองไม่ได้
ข้าไม่เชื่อลิขิตฟ้า ข้าเชื่อในตัวของข้าเอง เส้นทางสู่อำนาจ มีแต่รอยเลือดและน้ำตา แต่เมื่อเดินเข้ามาแล้ว ข้าก็จะไปให้สุดทาง
พูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นี่ตอนนี้ปากขยับดีหรือยังเนี่ยตั้งแต่ไปทำคางมา
เออ
ใครทำหน้า ไม่มีค่ะ
อันนี้นะธรรมชาติเลย
ทานยาหม้อสี่สิบส่วนสิบชอนย้อนหลัง
ความจริงจะโดนอะไรมาคะ คางมันยังไม่เข้า
เออ
มันยังพูดไม่ชัด
มันพูดไม่ชัดหมุดหมดยังปักอยู่
จับไม่ค่อยได้
หมดยังอยู่หมดยังอยู่
เออ
จับตรงนี้ไม่รู้สึกอะไรนะคะ
เพราะว่าอะไร
ตึง
ตึงไปพังผืดอยู่คุณแม่
ช่วงนี้ใครด่าไม่รู้สึกเลยอะ
เออ
หน้าชา
ตบก็ไม่รู้สึกนะคะลองดู
ไหนเราดูเออ
โอ๊ย รู้สึกดีใจมากๆที
เออ่
พี่ก้าวได้มีวันนี้เพราะใหม่นะคะ เพราะว่า ทริปนั้นเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงได้อย่างล้นหลาม
เออ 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 อ่าอ่ะคุณแม่มีอะไรจะแก้ข่าวตรงนี้
คลิปนั้นก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เมตตามาดูคลิปทำให้คลิปเราตอนนี้อยู่ที่
เออ เออ
ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ล้านวิวแล้วก็
คุณแม่
เขามาดูอะไรกันหนอ
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าดู เดียไม่ออกยังยังยังแบบว่าบางทีคิดเข้าๆตัวเองเขาดูนมฉันหรือดูเอวลูก
เออ เออแต่ว่าคุณคุณใหม่เขาก็
เขาดูได้ข้อสรุปแล้วว่าเขาดูดอกกุหลาบที่ติดอยู่ตรงนี้ว่าเมื่อไหร่มันจะหลุด
firm แล้ว ว่า
คือเขาลุ้นแทนขอขอบคุณกุหลาบนั้นจากสเรสิตด้วยนะคะ
อ่า
ติดดีมากไม่หลุดเลย
ยัง เออ
ชื่อรุ่นว่ากุหลาบฝ่าฟัน
เออ
ใช่
คุณเอาฟัง
เพิ่งทำนมมาเดือนนึงเต้นได้ขนาดนั้นก็รู้สึกอุ่นใจมากที่คือเราเป็นห่วงว่ามันจะแตกหรือมันจะอะไรไหมแต่ว่ามันไม่เป็นไรเลยอะค่ะ
เออเออ เออ
จริงๆทางเรา set set production เรื่องคลิปถ่ายเนี่ยมาล่วงหน้าประมาณสามเดือนนะคะ
อ่า
ก็ถึงเรารู้ตัวไปทำหน้าอกไว้แล้วก็มาทำคลิปเต้น
พี่ก้าว
นะ
คลิปถ่ายธรรมดาเลยไม่เราเราไม่ได้เตรียมอะไรเราไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่
ทุกอย่างแบบมี production มี storyboard มีอะไรทุก
เออ
แล้ววันนั้นน่ะก็ไม่ได้ดื่มเยอะด้วย
อย่าง ไม่ได้ดื่มแต่
เออ
ทำไมต้องเต้น
เมาเรือ
เออ
ทำไมต้องเต้นแรง
เมาเรือแต่ละคนมีความสวยไม่เหมือนกันเขาจะป้า beauty standard แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเป็นไซส์นี้แต่สวย
พอ เออ ใช่ไหม
slim
เออถูกต้อง
เขาแค่เต้นเบาๆยั่วๆแต่เราเด้งสู้ตายปะแคปชั่นมาถึงบอกไงว่าเต้นแทบหอบเธอบอกเชื่อเพื่อนข้างๆ
เออ โอ้ยแบบนี้
พี่ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
ถ้าอยากสวยแนะนำให้ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว
นี่ไง
ต้มยำหม้อดื่มเช้าเย็นนะคะส่วนสิบชอนย้อนหลังสามจบ
ซึ่งนะตรงนี้ทั้งหมดพี่ก้าวทำ
ทำหมดเลยที่ผอมลงแล้วก็หน้าสวย
เพราะสิ่งนี้เลยเหรอ
ใช่
ดื่มน้ำเท่าไหร่นะคะ
วันละแปดแก้ว
เออ
โหนี่ไม่ดื่มไม่ถึงไง
แล้วสวดชินบัญชร
ส่วนผสมชย้อนหลังสามจบ
เลย
เออ
ต้มยำหม้อ
เออ
ดื่มเช้าเย็น
เออมีข่าวว่าตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนคนทักผิดแล้วว่านี่คือดาวิกาโหเน่
นี่ไม่ใช่ดาวิ
ข่าวมาข่าวมาจากไหน
ข้าวมาจากไหนตรงนี้
บอกให้เขาอะลดน้ำหนักมาเพราะว่ามันไม่ได้เพราะความสวยแล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะว่าสุขภาพไม่ดีตอนแรก
เออ นี่ไง เออ
แล้วพอเราบอกเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเขาอะ
น้ำตามาแล้วน้ำตามาแล้ว
ไปเล่นแอปหาแฟน
อุ้ยอุ้ยน่าเกลียด
เออ
น้องไม่
แล้วก็ต่อแล้วคู่แล้วยังไง
จนมีความรักก็เลยอยากจะผอมแค่นั้นแหละค่ะ
แม่นี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง
ไม่จริงดิฉันขอแก้ข่าวทุกอย่างนะคะ
แม่แก้ข่าวหน่อย
คำพูดที่ฉันขอมีผลในชั้นศาล
เธอจะให้แก้ข่าวหรือยังนะคะเพราะตอนนี้ข่าวยังไม่เข้าที่เลยรู้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่จริงเราอยากแค่รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองก็แค่นั้นเองเราก็เลยอยากเปลี่ยนมาแบบดูแลตัวเอง
เออ
เพื่อที่ว่าจะได้แยกออกว่าคนนี้ดาวิกานี้ดาวิกรม
เออ
ใช่เพราะชื่อจริงชื่อวิกรม
วิก
ก็เป็นดาวิกรมเสร็จแล้วนะคะกับงานแถลงข่าวของวันดีนะคะใครอยากให้ Nampraw Family ทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะวันนี้ก่อนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย